วันนี้ผมมีเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในหอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำพูนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยาวมากนะครับแต่หลังจากฟังจบแล้วก็พบว่าเรื่องนี้ชวนให้น่าติดตามอย่างแปลกประหลาด ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณน้องนะครับ คุณน้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว ตอนนั้นคุณน้องได้ตกลงเช่าพักหอนี้ครับ เพราะว่าตัวเองต้องเข้าทำงานในนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งที่ลำพูน โดยก่อนหน้านี้คุณน้องก็ได้มีการสำรวจพื้นที่ต่างๆนะครับว่ามีหอพักไหนบ้างที่ใกล้กับที่ทำงานตัวเองจนมาได้เจอหอพักหอนี้ครับโดยราคาค่าเช่าที่ไม่แพงมากอยู่ในระดับที่ตัวเองจ่ายไหวแถมบรรยากาศโดยรอบก็ห้อมล้อมด้วยทุ่งนาทำให้บรรยากาศของตัวห้องพักเองเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆครับ คือก่อนหน้าที่จะเข้าพักเนี่ยคุณน้องก็ได้เข้ามาดูหอพักนี้ไว้ก่อนแล้วครั้งหนึ่ง โดยหอพักแห่งนี้เป็นห้องให้เช่าลักษณะชั้นเดียวครับ ห้องพักจะเรียงติดกันฝั่งละประมาณ10ห้อง จำนวน2ฝั่งด้วยกัน ดูๆแล้วก็มีประมาณ20กว่าห้องนะครับ หลังจากที่ได้ดูและจองมัดจำไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นคุณน้องก็ได้ขนข้าวของย้ายเข้ามาอยู่ ขอพูดถึงลักษณะทั่วไปของห้องพักสักนิดหนึ่งนะครับ ลักษณะห้องพักก็เหมือนกับห้องพักชั้นเดียวตามปกติ คือตัวห้องพักหลักๆก็จะเป็นส่วนของห้องนอน เมื่อเปิดประตูไปทางด้านหลังก็จะพบส่วนของครัวและห้องน้ำในคืนแรกที่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ทุกอย่างโดยรวมก็ดูเป็นปกติครับ แต่ในคืนนั้นมันมีอะไรผิดปกติแค่อย่างเดียว ก็คือในคืนนั้นมีเสียงบางอย่างเกิดขึ้นครับ ในบริเวณโซนด้านหลัง เป็นเสียงลักษณะเหมือนคนเอามือเนี่ยถูกับประตูห้องน้ำครับ ซึ่งประตูห้องน้ำเองเป็นประตูไม้ทำให้เวลาถูเนี่ยได้ยินเสียงนั้นอย่างชัดเจนเพราะมันค่อนข้างจะก้องมากๆตอนนั้นคุณน้องก็อยู่ห้องนี้มาเรื่อยๆนะครับและไม่เจอสิ่งอะไรที่ผิดปกติเลยยกเว้นอย่างที่บอกไปในคืนแรก อาจจะมีเสียงดังบนฝ้าบ้างอาจจะเกิดจากมีหนูวิ่งอะไรบ้างก็คืออาจจะมีเสียงบ้างเป็นปกติของห้องพักทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นก็อยู่ห้องนี้มาได้ประมาณ2อาทิตย์ครับ ในเย็นวันหนึ่งขณะที่คุณน้องออกไปทำกับข้าวที่บริเวณด้านหลังห้องพัก โดยบริเวณนั้นจะมีกำแพงครับซึ่งกั้นระหว่างตัวห้องพักกับตัวส่วนของภายนอก กำแพงนี้สูงประมาณ150เซนครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาคุณน้องยืนก็จะสูงประมาณปากหรือจมูกเลยก็ว่าได้ โดยบริเวณเหนือกำแพงขึ้นไปก็จะเป็นลูกกรงเหล็กนะครับซึ่งสามารถมองเห็นด้านหลังของห้องพักได้ โดยวิวด้านหลังของห้องพักก็จะเป็นทุ่งนาโล่งๆครับทุ่งนาโล่งกว้างไม่มีบ้านคนเลยแม้แต่หลังเดียว ในวันนั้นขณะที่กำลังยืนทำกับข้าวอยู่ สายตาก็ได้ไปเห็นว่ามีคุณป้าคนหนึ่งครับคุณป้าคนนี้ยืนหันหลังให้คุณน้องอยู่ แต่ยืนอยู่เนี่ยยืนอยู่ไม่ไกลเลยนะครับยืนอยู่ใกล้มากใกล้ถึงขนาดที่คุณน้องบอกว่าถ้าไม่มีกำแพงกั้นเนี่ยก็สามารถยื่นมือออกไปแตะไหล่ของคุณป้าคนนั้นได้เลย คุณน้องสังเกตว่าคุณป้าคนนี้กำลังยืนมองรถเกี่ยวข้าวซึ่งกำลังเกี่ยวข้าวในทุ่งนาตัวรถเกี่ยวข้าวเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะไกลนะครับไกลมากๆตอนนั้นคุณน้องคิดว่าคุณป้าคนนี้น่าจะมายืนดูรถเกี่ยวข้าวที่กำลังเกี่ยวข้าวในทุ่งนาของตัวเองหรือเปล่า คุณน้องก็เลยได้ทักทายพูดคุยตามปกติกับคุณป้าคนนั้นครับ คุณป้ามาเกี่ยวข้าวเหรอคะ คุณป้าคนนั้นได้ตอบว่า จ้างรถมาเกี่ยวข้าวในทุ่งนาเดี๋ยวนี้เกี่ยวมือมันไม่มีแล้วล่ะ ตอนนั้นแฟนที่นอนอยู่ในห้องเนี่ยได้บอกกับคุณน้องว่า ถ้าทำกับข้าวเสร็จแล้วให้ปิดประตูหลังห้องแล้วเข้ามาได้แล้ว เพราะว่ามันฝุ่นเนี่ยมันเกิดจากการเกี่ยวข้าวมันปลิวเข้ามาในห้อง เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณน้องก็เลยบอกลาคุณป้าครับบอกว่าขอตัวเข้าห้องก่อนนะคะเพราะว่าฝุ่นมันปลิวเข้าห้อง วันนั้นคุณน้องก็ปิดประตูแล้วก็เข้ามาอยู่ในห้องตามปกติเลยครับ ทุกอย่างเป็นปกติไปแบบนั้น แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคุณน้องก็อยู่ห้องนี้มาเรื่อยๆโดยที่ไม่พบความผิดปกติอะไรเลย จนมาถึงช่วงเวลาสิ้นเดือนครับคุณน้องต้องเอาค่าเช่าห้องเนี่ยไปจ่ายที่บ้านของเจ้าของบ้าน ตัวห้องพักของคุณน้องเองอยู่ที่ห้องเบอร์ 2ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าห้องพักที่นี่จะมีจำนวน10ห้องเรียงกัน2ฝั่ง แต่ทั้ง2ฝั่งนี้จะเขียนเลข1ถึง10เหมือนกันหมดเลยครับจะไม่มี11ถึง20ฝั่งซ้ายก็ไล่ตั้งแต่1ถึง10ฝั่งขวาก็ไล่ตั้งแต่1ถึง10เช่นเดียวกันเลย หลังจากจ่ายค่าเช่าห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วระหว่างที่คุณน้องยืนรอเงินทอนอยู่นั้น ด้วยความที่รอบๆหอพักเนี่ยเป็นทุ่งนาครับ คุณน้องก็ยืนชมวิวตามปกติไปเรื่อยๆโดยจุดที่ยืนอยู่ตอนนี้สามารถมองเห็นทุ่งนาได้อย่างชัดเจน และสามารถมองเห็นด้านหลังห้องของตัวเองได้ด้วย แต่พอมองไปมองมาก็พบว่ากำแพงหลังห้องของคุณน้องเนี่ยความสูงต่างจากระดับทุ่งนาค่อนข้างจะเยอะครับค่อนข้างจะห่างกันมาก ถ้าปลายสุดของกำแพงก่อนถึงตัวลูกกรงเนี่ยจนถึงพื้นตัวทุ่งนาน่าจะสูงต่างกันประมาณ3เมตรได้ครับ หอพักนี้น่าจะถมที่จากทุ่งนาเนี่ยสูงขึ้นมาก แต่ตอนนั้นคุณน้องก็เอะใจขึ้นมาครับแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า ในวันนั้นวันที่ยืนคุยกับคุณป้า คุณป้ายืนอยู่ในระดับเดียวกันกับคุณน้องนี่นา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ หลังจากนั้นเจ้าของบ้านก็เอาเงินมาทอนพอดีครับ คุณน้องก็รับเงินทอนมาแล้วก็เดินกลับห้อง แต่ในหัวเนี่ยยังคิดถึงเรื่องนี้อยู่นะครับ ยังคิดอยู่ตลอดเวลาว่า เอ๊ะ คุณป้าไปยืนแบบไหนถึงยืนในระดับเดียวกับเราได้ หรือคุณป้าจะยืนอยู่หลังรถกระบะ แต่เมื่อสังเกตรายละเอียดดีๆแล้ว ทุ่งนาก็ไม่มีทางลงสำหรับรถกระบะ เป็นไปได้ยากมาก เวลาลงก็ต้องติดคันนา คุณน้องได้แต่แปลกใจครับ และนึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นไปได้ยังไงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แฟนฟังครับ แฟนก็ได้แต่ปลอบใจว่าอย่าไปคิดมากเลย เขาอาจจะยืนอยู่หลังรถกระบะหลังอะไรหรือเปล่า เราอาจจะมองไม่เห็นเอง คุณน้องเลยพยายามลืมเรื่องนี้ไปครับ ไม่เก็บมาคิด หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปครับ มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อคุณน้องเดินทางมาถึงที่หอพักหลังจากเลิกงาน ตอนนี้ลมค่อนข้างจะแรงมากครับ เหมือนฝนจะตกเลย ทำให้ผ้าที่ตากไว้หน้าห้องกำลังจะปลิว แต่พอดีมีเพื่อนบ้านใจดีครับ ซึ่งพักอยู่ห้องฝั่งตรงข้าม ได้รีบวิ่งมาช่วยเก็บผ้าที่คุณน้องตากไว้ หลังจากนั้นมาทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้สนิทสนมกันเป็นอย่างมากครับ และเพื่อนฝั่งตรงข้ามนี้เองได้ชวนให้คุณน้องเนี่ยไปนั่งเล่นที่ห้องพักของเขา เพื่อนคนนี้พักอยู่ที่ห้องเบอร์ 6 ครับของห้องฝั่งตรงข้าม วันนั้นที่ได้คุยกันก็คุยกันเรื่องปกติครับ สารทุกข์สุขดิบเรื่องทั่วไป จนเพื่อนคนนี้ได้ถามว่าพี่มาอยู่ที่นี่ได้นานหรือยัง คุณน้องได้แต่บอกว่าตัวเองเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ประมาณเดือนกว่าๆครับ อยู่ดีๆ เพื่อนคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า หนูมีเรื่องอะไรจะเล่าให้พี่ฟังด้วย ห้องพี่อยู่เบอร์ 2ใช่ไหม หนูเคยได้ยินมาว่าห้องเบอร์ 2ฝั่งไหนสักฝั่งนี่แหละ ก่อนหน้านี้มีคนลื่นล้มในห้องน้ำเสียชีวิต ตอนนั้นคุณน้องได้แต่บอกไปครับว่าไม่น่าใช่ห้องตัวเองแน่นอน เพราะว่าตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ห้องตัวเองก็ดูปกติครับ ดูสะอาด เป็นห้องฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า ตัวเพื่อนคนนี้ก็ได้พูดขึ้นมาในทำนองที่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งนี้หรือเปล่า เพราะไม่เคยได้คุยกับห้องฝั่งนี้เลย เหมือนเขาไม่ค่อยอยู่ห้องสักเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้ก็ยังเป็นปริศนานะครับ หลังจากที่คุณน้องได้รับฟังมา ทุกอย่างก็ยังดำเนินไปตามปกติ จนเวลาล่วงเลยมาอีกเดือนหนึ่งครับ ถึงวันที่กำหนดชำระค่าเช่า คุณน้องก็ได้เดินไปจ่ายค่าเช่าตามปกติ เมื่อไปถึงก็พบว่าไม่ใช่คนเดิมครับ ที่ทำหน้าที่รับจ่ายค่าเช่าห้อง แต่น่าจะเป็นรุ่นลูกของเจ้าของหอ ในรอบนี้ทางเจ้าของได้เชิญให้คุณน้องเนี่ยเข้าไปนั่งรอที่ด้านในครับ แตกต่างจากเดือนที่แล้วที่ต้องยืนรออยู่ด้านนอก ระหว่างที่รอทอนเงิน ตอนนั้นที่นั่งอยู่ในบ้านคุณน้องก็ได้มองครับมองสำรวจไปเรื่อยเปื่อย แต่สายตาก็ต้องไปหยุดอยู่ที่รูปภาพหน้าศพรูปหนึ่งครับ เมื่อมองจ้องแล้วคุณน้องก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว เพราะว่ารูปภาพหน้าศพรูปนั้น คนในรูปก็คือคนคนเดียวกันครับ คือคุณป้าคนนั้นที่คุณน้องได้ยืนคุยในทุ่งนาวันที่รถมาเกี่ยวข้าวนั่นเองครับ ลักษณะทรงผมรวมถึงเสื้อผ้าที่ใส่ทุกอย่างเหมือนในรูปไม่มีผิดเลยครับ เมื่อเห็นแบบนั้นหลังจากรับเงินทอนแล้ว คุณน้องก็รีบเดินกลับมาแล้วก็มาเล่าให้แฟนฟัง ในตอนนั้นก็มีเพื่อนข้างห้องเนี่ยเดินมาคุยด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าใช่ คุณป้าคนนั้นคือคุณแม่ของเจ้าของหอ แกลื่นล้มในห้องน้ำในห้องที่คุณน้องเช่าอยู่นั่นแหละ เพราะว่ามาทำความสะอาด เพื่อรอรับคนเช่าคนใหม่ นั่นก็คือคุณน้องกับแฟนครับ โดยเสียชีวิตก่อนหน้าที่คุณน้องจะย้ายเข้ามาอยู่เพียงแค่4 วันเท่านั้นเอง คุณน้องเลยเอาเรื่องนี้ไปถามกับคนที่รับจ่ายค่าเช่าหอครับเมื่อสักครู่นี้เอง และได้รับการยืนยันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งคุณน้องคิดว่าเสียงลูบประตูห้องน้ำที่ตัวเองได้ยินในวันแรก น่าจะเป็นเสียงของคุณป้าแกนี่แหละครับ แกคงจะขอความช่วยเหลือก่อนที่แกจะเสียชีวิต หลังจากนั้นสัปดาห์ต่อมาครับ ช่วงหัวค่ำในวันวันหนึ่ง แฟนก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนวิ่งอยู่บนหลังคาครับ วิ่งไปวิ่งมาเสียงดังมาก ตอนนั้นทุกคนที่อยู่ในหอพักตกใจมากครับ รีบออกมายืนดูเกือบ10 คนได้ มายืนดูบริเวณหน้าห้องกันหมด และพบว่าเป็นลักษณะสัตว์ตัวหนึ่งครับ ซึ่งมีรูปร่างใหญ่กว่าหมาทั่วไป ตัวสีดำขนาดใหญ่มาก คุณน้องบอกว่าในความเชื่อของคนเหนือ ตอนนั้นคิดกันว่าน่าจะเป็นวิญญาณของคุณป้าคนนั้น ซึ่งกลับมาในลักษณะของผีกะ เพื่อกลับมาดูแลหอพักที่นี่ และนี่ก็คือประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณน้องได้พบเจอในหอพักที่ตัวเองได้ไปเช่าอยู่เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้ว น่ากลัวและตื่นเต้นลุ้นตามไปเลยใช่ไหมครับ และก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องราวประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆเอง หรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมา ถ้าอยากให้ผมได้นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟัง ส่งเรื่องราวของเพื่อนๆมาที่เมลด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ